เพราะว่าการมาสร้างตัวตนท่านมันเหมือนกับสร้างบริษัทอย่างหนึ่งเป็นมหาชนนะ เป็นบริษัทมหาชนนะเพราะคนมาดูท่านนี่เยอะมากเลยเป็นนับเป็นร้อยร้อยล้านอ่ะ จริงไหมฮะคนมาดูท่านนะ มันเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ ใหญ่กว่ามหาชนในตลาดหลักทรัพย์ด้วย คือท่านก็ต้องมาเปิดร้านทุกวันอ่ะ การเปิดร้านทุกวันคือการมามีคลิปอย่างน้อยคลิปต้องมีการเคลื่อนไหวในช่องท่านทุกวัน ตลอด24ชั่วโมงอ่ะ ไม่มีซ้ำอ่ะ พรุ่งนี้มันต้องมีอีกเรื่องนึงมาให้คนดูอ่ะใน24ชั่วโมงอ่ะ อย่างน้อยต้องมี1คลิปใช่ไหมฮะ ต้องมีให้คนดูอ่ะคือร้านของท่านไม่ได้ปิดยังเปิดทำการอยู่ ข้อที่2ก็มีการไลฟ์สดไลฟ์สดเพื่ออะไรฮะเป็นการกระตุ้นตอกย้ำว่า มันมีตัวตนจริงนะ <laughs> ไม่ใช่ว่ามีในคลิปไม่รู้มันทำที่ไหนไม่รู้อาจจะทำที่มันใช่ตัวจริงไหมอะไร การออกมาไลฟ์สดคือการสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือให้กับผู้ชมผู้ดู การเปิดร้านอ่ะ เห็นไหมคนที่เปิดร้านค้าก็ต้องมีอะไรกระตุ้นอ่ะกระตุ้นให้เห็นร้านเรามีจริงนะของจริงนะไม่ใช่เป็น robot นะ เราไม่ใช่ robot นะ ให้เขาประกาศให้โลกรู้ว่าเราเป็นของจริงเป็นคนจริงมีชีวิต อ้าว ท่านเห็นยังเห็นยัง3ประการนะในการสร้าง3 step ในการสร้างมาตรฐาน ชีวิตเนาะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เราเนาะเราไม่ไปตามที่กรอบที่เราวางไว้นะเรียนหนังสืออะไร จบมาให้อะไรอ่ะ จบให้เรียนสูงๆให้เป็นเจ้าคนนายคนอะไรเงี้ยกรอบที่เราเป็นมาแล้วจบมาเป็นไงครับ ก็ต้องมาทำงานเสร็จแล้วก็ต้องมามีครอบครัวมีครอบครัวเสร็จก็มีซื้อบ้านซื้อรถมันเป็นกรอบเดิมเนาะเอามากรอบใหม่สร้างใหม่เนาะปีนี้ตั้งแต่ปีนี้ไปก็เป็น3 step ในการสร้าง มาตรฐานชีวิตของเรานะเดี๋ยวทวนใหม่เนาะข้อ1ข้อ1เดี๋ยวท่านที่มาตอนหลังอาจจะไม่ได้ยินเนาะอาจจะได้ไม่ได้รับความรู้มา3 step สร้าง มาตรฐานชีวิตของเราข้อ1วางแผนชีวิต ให้ได้ ไม่ต้องไปลดเป้าหมาย ไม่ต้องไปลดความฝัน เอามีเท่าเดิมมีมากขึ้นยิ่งดี ข้อ1นะวางแผนไว้เลย ปีหรือ2ปีปีใหม่นี้เลยก็ได้นะข้อ2เครื่องมือที่จะใช้ในข้อ1เนี่ย มันต้องทันสมัยทันโลกทันการทันยุคในเทรนในเวลา timing ด้วยก็คือ โซเชียล มีเดียก็คืออะไรการทำธุรกิจออนไลน์ในเรื่องของการสร้างตัวตน นะฮะข้อ 2 ต้องประกอบด้วยอะไรมั่ง สัญญาณอินเทอร์เน็ตเครื่องมือที่จะใช้นะ2มือถือ นะฮะ3คอนเทนต์ นะฮะ เพราะ content is king แล้วเดี๋ยวนี้นะ อันนี้1 2มีอยู่แล้วไอ้คอนเทนต์ท่านต้องไปคิดค้นเรื่องคอนเทนต์ท่านจะเอายังไง ให้คนชื่นชมชื่นชอบท่านนะ แล้ว TikTok เขาชอบให้ด้านสายความรู้แล้วตอนนี้เขามุ่งให้ความรู้นะคืออยากให้ TikTok มีช่องความรู้เยอะๆ ความรู้อะไรก็ได้ ความรู้มันเยอะแยะหมดเลย เรื่องการกินการใช้การท่องเที่ยวการอะไรก็ได้ให้เป็นความรู้อะนะให้มันเหมือนทาง TikTok กำลังไปช่วงชิง ลูกตาทางอะไรทาง Google ทาง YouTube อยู่เขาสู้กันอยู่ <laughs> ข้างบนเขากำลังแย่งตลาดกันอยู่ เราก็ล้อตาม TikTok นี่แหละฮะ เราก็ต้องสร้างคอนเทนต์ให้ดีก็ไปยืมทาง Google YouTube เยอะแยะเลย เอามาใส่ใน YouTube ของท่านในช่องท่าน นะ คอนเทนต์ เอาไปเลยไปเอามาแล้วก็มา copy แล้วมาใส่อย่างเงี้ยมาแล้วก็ท่านก็มีอะไรความรู้สิ่งใหม่ๆในโลกปัจจุบันแล้วเอาไป match กันนะแล้วเป็นตัวตนของท่านสร้างตัวตนท่านขึ้นมาใหม่เนาะนะคอนเทนต์สำคัญข้อ4คือตัวท่าน ตัวเพื่อนๆนี่แหละ นะ นี่คือการมาสร้าง personal branding เนาะเห็นไหมเนี่ย เราจะเป็นในยุคของการสร้าง personal branding ไม่ใช่ยุคที่เรามาสร้าง corporate brand product brand ไม่ต้องแล้วฮะเอาวางไว้ตรงนั้นนะฮะมาสร้างของเราเนี่ย เป็นสินทรัพย์เป็น future value เนาะ นี่คือ ข้อที่2คือเครื่องมือ แล้วมาข้อที่3วิธีลงมือทำการทำยังไงให้มันสำเร็จในข้อ1โดยใช้ข้อ2เป็นเครื่องมือ คือ จะ1คลิป1ไลฟ์ต่อวัน หรืออะไรถ้าจะเอาแล้วแต่อยากสำเร็จไว เหมือนรุ่นพี่ เขาทำ5คลิปต่อวันกับ2ไลฟ์ต่อวันนะเหมือนรุ่นพี่ ทำเวลา 3-4 ปี นะ ทำแบบยาวนานนะแล้วเขาก็สำเร็จในเป้าหมายเขาเนี่ยทำแบบนั้นก็ได้ฮะเอาแบบ วันหนึ่งท่านจะจ่ายเวลาให้กับ TikTok มันเท่าไหร่จ่ายให้แบบมีคุณค่านะจ่ายแบบให้มันแบบ ไม่จ่ายให้สร้างตัวเองก่อนอ่ะ ทำยังไงจ่ายให้เรื่องของ TikTok จ่ายแบบไหนให้มีคุณค่าสำคัญนะเนื้องานราคาแพงคืออะไรครับ เนื้องานราคาคือการมาออกหน้ากล้องออกมาไลฟ์สดออกคลิปอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะคิดคอนเทนต์ในข้อ4อ่ะในข้อ2อ่ะที่มี4ข้อเนี่ยนี่คือเนื้องานราคาแพงในข้อ2เอามาทำ จะจ่ายเวลา1ชั่วโมงต่อวัน2ชั่วโมงหรือ6หรือ5หรือ12หรือ18แต่ตัวผู้จัดเอง18ชั่วโมงต่อวันตอนนี้นะทำอยู่คือออกวันละ5คลิป ไลฟ์สดนี่ก็อย่างน้อยก็1ไลฟ์อย่างเงี้ยผู้จัดทำเนาะแต่2ไลฟ์ก็พยายามอยู่นะก็พยายามจะมาไลฟ์กลางคืนบางทีก็โอ้โหนะเราขอให้ไลฟ์สักวันหนึ่งเนาะก็นี่เป็นความรู้เนาะเป็นเรื่องของ3 step ในการสร้างมาตรฐานชีวิตของ